สวัสดีครับพบกับช่อง Easy diy อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับผมพาไปซ่อมโต๊ะนะครับนะเนื่องจากว่าโต๊ะเนี่ยขามันของเก่านะครับเขาใส่เดือยมาเล็กนิดเดียวนะฮะมันทำให้มันโยกนะครับนะทำให้โยกให้คนดูไม่มั่นใจนะครับยิ่งไม้ท็อปเนี่ยหนักมากเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเเรามาเสริมด้วยอุปกรณ์ถูกๆกันเลยครับ งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับนะห้าสิบบาทเองนะครับ ก็แค่ซื้อมาแล้วก็กับน็อตอีกนิดหน่อยนะครับมายิงนะครับเราไปชมกันเลยครับ นะเหล็กฉากนะครับซื้อจากร้านมิสเตอร์ diy นะ ก็มันทำหน้าที่อะไรล่ะเอามายึดครับ เอามายึดไม่ให้โครงสร้างมันขยับนะ นี่นะครับของเดิมนะเขาใส่เดือยมาแค่แค่ประมาณนิ้วเดียวเองนะครับนะซึ่งไม้ตัวนี้มันไม่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมากซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่แล้วนะนะใส่เดือยมาแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเสริมนะเสริมอุปกรณ์ช่วยตัวนี้เหล็กฉากนะครับนะหาซื้อได้ตาม Lazada เลยนะครับมี Lazada Shopee มีนะครับนะตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นขนาดนิ้วหนึ่งนะนิ้วคูณสองนิ้ว นะครับเลือกสาเหตุที่เลือกใช้นิ้วคูณสองนิ้วเพราะว่าค่อนข้างจะรับแรงเยอะนะบางทีมันโยกโต๊ะโยก <laughs> บางทีโต๊ะมันโยกหรืออะไรเงี้ยนะครับนะมันก็ต้องรับแรงนะ ก็มาใส่กันเลยครับ อันดับแรกตอกเข้าไปก่อน นี่นะครับ นะเสร็จแล้วตะปูเจียว <laughs> เสร็จแล้วนะครับใช้ตะปูเกลียวขนาดหนึ่งนิ้วนะหรือใครจะใช้สั้นกว่านี้ก็ได้ก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้สั้นกว่านี้ก็ได้นะขึ้นอยู่กับเนื้อไม้นะครับนะให้มันพอดีพอดีกับเนื้อไม้นะตัวนี้อาจจะโผล่หัวนิดนึงนะครับโผล่หัวนิดนึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหินเจียเจียออกเอา ยิงฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ เพื่อให้ล็อกตำแหน่งฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเพื่อให้ล็อกตำแหน่งนะ แค่นี้ก็ล็อกตำแหน่งได้แล้วนะครับที่เหลือก็ยิงตัว ที่เหลือให้ครบแค่นั้นเอง
คุยกับผมไม่อยากคุยด้วย คุยกับผมไม่อยากคุยด้วยนะ บอกว่า
Listen to me.
ฮะ
Listen to me.
ฮะ
Listen. หมด ครับส่วนเกินของตะปูนะครับใช้กระดาษทรายที่เจียนะครับนะลบออกได้นะครับ นะครับก็เป็นทริคอีกเล็กๆน้อยๆอีกอย่างนะครับถ้าอยากให้แน่นสนิทเลยนะฮะหยอดกาวร้อนนะครับ หยอดกาวร้อนเข้าไป ตามแนวตามอะไรพวกนี้นะครับมันจะมันจะแก้ อาการไม้แตกได้นะ ครับแค่นี้ก็แก้ปัญหาการโยกเยกของโต๊ะได้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการวาง top ลงไปนะ top ก็เป็นพื้นไม้นะครับนะค่อนข้างหนักเลยนะก็ไม่โยกไม่โยกแล้ว
ไม่โยกแล้วนะคะ
นะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าไงฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ